ไปหลงเล้าอยู่นั่นแหละ พวกเองเนี่ย จะไปไหน เข้าเล้าได้แล้ว ปล่อยให้เป็ดไข่เขาเล่นน้ำแป๊บนึง ไปเร็ว เองไปกินข้าว ไปเร็ว ไป ไป ไปเลย ให้ไว ให้ไว อย่าช้า นู่น เขาตักให้กินแล้วนู่น ไปในเล้านู่นเลย ไป เห็นไหมนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ แม่ เพื่อนกินนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ มัวแต่เดินเล่นอยู่ไม่รู้เรื่อง เห็นไหม เห็นไหม เขากินกันหมด เห็นไหม เต็มเล้าหมดน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ ไปเร็วๆ เข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไปเร็วๆ จะได้กินให้หมดๆ เร็วๆ ฮู้ หากินไม่เป็นพวกเองเนี่ย ตาย ถ้าไม่อยู่ทำไงวะเนี่ย ไป เออ กินไป เดี๋ยวดูเป็ดเล้าเล็กก่อน หมดหรือยังอาหาร เกลี้ยงราบคาบเลย เป็ดถอนขน ตูดโตไวมากครับพี่น้องเนี่ย อย่างไวเลย อาหารก็หมดเกลี้ยงนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ